สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันจันทร์นะคะที่ 15 พฤศจิกายน พศ 2564 นะคะ คาบเรียนที่ 2 เวลา 9:30 ถึง 10:30 ก็พบกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะสอนเรื่องสมบัติความแข็งของวัสดุต่อจากคราวที่แล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ เราจะทดสอบความแข็งของวัสดุได้อย่างไรนะคะ เด็กๆเห็นไหม เราก็จะมีแผ่นพลาสติก แผ่นอลูมิเนียม แผ่นกระจก แผ่นเหล็ก แผ่นไม้นะคะ เราจะทดสอบโดยการนำวัสดุมาขูดขีดกันนะคะ แล้วสังเกตรอยที่เกิดขึ้น คราวที่แล้วครูบอกแล้วว่า ถ้าครูเอาพลาสติกขูดกับไม้ แล้วไม้เกิดรอย แสดงว่าอันไหนมีความแข็งแรงกว่ากันคะ ก็คือพลาสติกมีความแข็งมากกว่า เพราะว่าทำไมคะ ไม้เป็นรอยเนาะ ต่อมาเขาบอกว่านักเรียนนะคะ สามารถนำความรู้เรื่องสมบัติความแข็งของวัสดุไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ บอกว่าจุดประสงค์นะคะ ข้อ 1 เด็กๆจะต้องทดลองอธิบายนะคะ และเปรียบเทียบเกี่ยวกับความแข็งของวัสดุชนิดต่างๆ 2นะคะ อ่านข้อมูลและยกตัวอย่างการนำสมบัติของความแข็งของวัสดุไปใช้ประโยชน์นะคะ เรามาดูกัน วัสดุอุปกรณ์นะคะ 1 แผ่นพลาสติก 2 แผ่นอลูมิเนียม 3 แผ่นกระจก 4 แผ่นเหล็ก และ 5 แผ่นไม้นั่นเองค่ะ เรานะคะก็จะต้องทดลองเพื่อตรวจสอบสมมุติฐานนะคะว่าใช้ขอบแผ่นพลาสติกขูดแผ่นอลูมิเนียม แผ่นกระจก แผ่นเหล็ก และแผ่นไม้ สังเกตรอยบนวัสดุที่ขูดขีดกันนะคะ แต่ละชนิดและบันทึกผล 2 นะคะ ใช้ขอบแผ่นอลูมิเนียม ขูดแผ่นพลาสติก แผ่นกระจก แผ่นเหล็ก แผ่นไม้ สังเกตรอยบนวัสดุที่ถูกขูดขีดแต่ละชนิดและบันทึกผลค่ะ 3 ใช้ขอบแผ่นนะคะกระจกขูดแผ่นพลาสติก แผ่นอลูมิเนียม แผ่นเหล็ก แผ่นไม้ สังเกตรอยบนวัสดุนะคะ ที่ถูกขูดขีดแต่ละชนิดและบันทึกผล 4 ใช้ขอบแผ่นเหล็กขูดแผ่นพลาสติก แผ่นอลูมิเนียม แผ่นกระจก และแผ่นไม้ สังเกตรอยบนวัสดุที่ขูดขีดแต่ละชนิดและบันทึกผลค่ะ 5 ใช้ขอบแผ่นไม้ขูดแผ่นพลาสติก แผ่นอลูมิเนียม แผ่นกระจก แผ่นเหล็ก สังเกตรอยบนวัสดุที่ขูดขีดแต่ละชนิดและบันทึกผล และสุดท้ายนะคะ นักเรียนต้องนำเสนอผลการทดลอง และร่วมกันอภิปรายเพื่อตีความหมายข้อมูลนะคะ และข้อสรุปนะคะ เกี่ยวกับความแข็งของวัสดุค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะมาดูคลิปนะคะ เกี่ยวกับการทดลองเนาะนักเรียนต้องใช้ส่วนใดของวัสดุนะคะ ในการขูดขีดที่ตำแหน่งใดและขูดจำนวนกี่ครั้งนะคะ เราจะต้องใช้ขอบของแผ่นวัสดุในการขูดขีดจำนวน 3 ครั้งในตำแหน่งเดิมเท่าๆกันนะคะ ใช้แรงเท่าๆกันด้วยเนาะเมื่อนักเรียนนำวัสดุมาขูดขีดกันแล้ว นักเรียนต้องสังเกตสิ่งใดนะคะ นักเรียนก็ต้องสังเกต รอยนะรอยนะคะที่ อยู่ที่แผ่นวัสดุเนาะจากนั้นนะคะ วัสดุที่เกิดรอยจะมีลักษณะอย่างไรนะคะก็จะมีลักษณะทำไมคะ เป็นแบบขีดยาวๆเนาะอันนี้ครูไม่ได้เฉลยไว้มันเป็นแบบขีดยาวๆนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูกัน อันนี้ให้เด็กๆนะคะ เปิดใบงานนะคะ เรื่องสมบัติความแข็งของวัสดุนะคะ หน้า 7 นะคะ อยู่ตรงมุมนี้ แล้วเราจะมาทำพร้อมกันค่ะ ตัวแปรต้นเด็กๆเคยรู้ไหมตัวแปรต้นตัวแปรตาม ตัวแปรที่ต้องควบคุมคืออะไรนะคะ ตัวแปรต้นก็คือชนิดของวัสดุ เช่น ชนิดของวัสดุก็คือแผ่นไม้ แผ่นอลูมิเนียม แผ่นกระจกอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวแปรตามก็คือรอยที่เกิดจากการขูดขีดนะคะ และตัวแปรควบคุมนะคะ ก็คือแรงที่ใช้ในการขูดขีดจำนวนครั้งที่ใช้ในการขูดขีดคือ สมมุติว่านักเรียนจะเอาพลาสติกนะคะ ขูดแผ่นไม้ นักเรียนก็ต้องสมมุติว่านักเรียน ขูด3ครั้งออกแรงแรงหน่อย แต่เมื่อนักเรียนเอาไม้ไปขูดอลูมิเนียม นักเรียนก็ต้องขูด3ครั้งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำไมคะออกแรงเท่าเดิมนะคะ เพราะไม่งั้นผลการทดลองก็จะคลาดเคลื่อนนะคะ คุณครูนะคะก็จะมีตัวอย่างวิธีการทำกิจกรรมให้เด็กๆดูนะคะ เกี่ยวกับรอยนะคะการเกิดรอยเด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูจบแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูกันเนาะ บอกว่าผลการทำกิจกรรมนะคะ <coughs> เด็กๆก็รู้แล้วว่า พลาสติกไปขูดไม้ขูดอลูมิเนียมนะคะขูดเหล็กเกิดรอยไหมนะคะ ไม้ไปขูดพลาสติกขูดอลูมิเนียมขูดเหล็กจะเกิดรอยไหมอะไรอย่างนี้นะคะเด็กๆดูจากคลิปวิดีโอแล้วเนาะ บอกว่าใบงานอันนี้นะคะจะมาทำพร้อมกันเนาะ คลิปวิดีโอเด็กๆได้ดูไปแล้วว่าพลาสติกขูดอลูมิเนียมเกิดรอยไหมลูก ไม่เกิดรอยนะคะ เด็กๆก็ขีดไว้นะคะ แล้วพลาสติกขูดกระจกเกิดรอยไหมลูก ไม่เกิดนะคะ พลาสติกขูดเหล็กเกิดรอยไหม ไม่เกิดนะคะ แต่พลาสติกขูดไม้ทำไมลูก เกิดรอยนะคะ ต่อมาเรามาดูอลูมิเนียมนะคะ ขูดพลาสติกทำไมคะ เกิดรอยนะคะ อลูมิเนียมขูดกระจก ไม่เกิดรอยนะคะอลูมิเนียมขูดเหล็กไม่เกิดรอยใช่ไหมคะ ไม่เกิดรอยเนาะ ไม่เกิดรอยนะ ฟังนะ ฟังนะคะเด็กๆหนึ่งเนาะ อันนี้นะคะคุณครูก็ให้เด็กๆนะคะกลับไปทำนะคะเป็นการบ้านแล้วเด็กๆก็ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะว่าเด็กๆนะคะทำถูกไหมถ้าอันไหนนะคะเช่นพลาสติกขูดอลูมิเนียมไม่เกิดรอยให้นักเรียนขีดแดดไว้แต่ถ้าเกิดรอยให้ขีดถูกนะคะอย่างเช่นอลูมิเนียมขูดพลาสติก ทำไมคะเกิดรอยก็ขีดถูกแต่ไปขูดกระจกไม่เกิดรอยขีดแดดไว้นะคะอลูมิเนียมขูดเหล็กเกิดรอยไหมไม่เกิดก็ขีดแดดไว้อลูมิเนียมขูดไม้เกิดรอยขีดถูกไว้นะคะให้เด็กๆนะคะกลับไปทำเป็นการบ้านนะคะแล้วถ่ายรูปมาส่งคุณครูด้วยในไลน์นะคะ เพื่อเป็นการทดสอบว่าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะเรามาดูอภิปรายนะคะผลการทำกิจกรรมกันเขาบอกว่า วัสดุใดนะคะมีความแข็งน้อยที่สุดรู้ได้อย่างไรนะคะ รู้ได้อย่างไรนะคะรู้ได้จากอะไรนะคะรู้ได้จาก อะไรลูก รู้ได้จากการที่เกิดรอยนั่นเองนะคะอันนี้นะคะก็ให้เด็กๆนะคะกลับไปทำนะคะในสมุดเนาะกลับไปทำในสมุดนะคะวิทยาศาสตร์นะคะเขียนว่า ตอบคำถามนะคะแล้วเด็กๆก็เขียนเลยว่าวัสดุใดนะคะมีความแข็งน้อยที่สุดรู้ได้อย่างไรเด็กๆก็ตอบมานะคะข้อ1อันนี้ข้อ2นะคะวัสดุใดนะคะมีความแข็งมากที่สุดรู้ได้อย่างไรเป็นข้อที่2นะคะและข้อที่3จากการทดลองนักเรียนสามารถเรียงลำดับวัสดุที่มีความแข็งมากที่สุดไปน้อยที่สุดได้อย่างไรเช่นอันไหนที่มีความแข็งมากที่สุดเช่นเหล็กรองลงมาคืออลูมิเนียมรองลงมาคืออะไรให้เด็กๆเขียนลงมานะคะต่อไปข้อที่4ผลการทดลองนี้เป็นไปตามสมมุติฐานของนักเรียนหรือไม่อย่างไรนะคะ เห็นไหม ก็เขียนว่าตั้งสมมติฐานไว้ว่าเหล็กมีความแข็งมากกว่าพลาสติกอลูมิเนียมกระจกไม้ดังนั้นผลการทดลองจึงไม่เป็นไปตามสมมุติฐานนะคะ ต่อมานะคะนักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรนะคะเรื่องความแข็งนะ เรามาดูกันนะคะอันนี้ก็คือเป็นคลิปวิดีโอนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราชื่อมินนี่นะคะ เพื่อนๆ ได้เรียนรู้เรื่องความแข็งกันไปแล้ว และเพื่อนๆทราบกันไหมคะ ว่าในชีวิตประจำวันของเรานั้น เราใช้ประโยชน์จากความแข็งของวัสดุอย่างไรบ้าง วันนี้มินนี่จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะ ความแข็งของวัสดุคือความทนทานต่อการขูดขีดของวัสดุเมื่อมีแรงมากระทำ วัสดุแต่ละชนิดนั้นมีความแข็งแตกต่างกันนะคะ ตัวอย่างเช่น เพชรมีความแข็งมากกว่าเหล็ก กระเบื้องมีความแข็งมากกว่าไม้นั่นเองค่ะ ในการเลือกใช้วัสดุเพื่อทำสิ่งของต่างๆ อาจพิจารณาจากสมบัติความแข็งให้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ ตัวอย่างเช่น พื้นอาคารทำจากวัสดุได้หลายชนิดเลยค่ะ เช่น กระเบื้อง คอนกรีต หิน ไม้ ไม้ปาเก้ ซึ่งเป็นไม้ที่ตัดเป็นแผ่นเล็กๆ โดยวัสดุเหล่านี้มีความทนทานต่อการขูดขีดแตกต่างกันค่ะ และไม่ว่าจะปูพื้นอาคารด้วยวัสดุใด การทำความสะอาดพื้นก็ควรระวังไม่ให้เกิดรอยขีดข่วนนะคะ เพื่อให้พื้นอาคารใช้งานได้นานและยังคงสวยงามนั่นเองค่ะ ซึ่งสมบัติความแข็งของวัสดุนี้ยังช่วยให้คุณแม่ของมินนี่มีความสะดวกสบายในการทำความสะอาดบ้านด้วยนะคะ สะดวกสบายยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ ปัจจุบันนี้การทำความสะอาดพื้นมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็เพราะว่ามีเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติมาทำหน้าที่แทนมนุษย์นั่นเองค่ะ ในการเลือกวัสดุที่นำมาใช้เป็นส่วนประกอบของเครื่องดูดฝุ่น โดยเฉพาะส่วนที่สัมผัสกับพื้นอาคาร เช่น ขนแปรงสำหรับกวาดฝุ่นหรือเศษขยะชิ้นเล็กๆ หรือล้อของเครื่องดูดฝุ่น ก็ควรเป็นวัสดุที่มีความแข็งน้อยกว่าวัสดุที่ใช้ปูพื้น เพื่อทำให้พื้นไม่เกิดรอยนั่นเองค่ะ เพื่อนๆฟังมินนี่จบแล้ว ลองยกตัวอย่างการใช้ประโยชน์จากสมบัติความแข็งของวัสดุในชีวิตประจำวันดูนะคะ ไว้โอกาสหน้า มินนี่จะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้มาเล่า
ก็จบแล้วนะคะ เรื่องสมบัติของวัสดุเนาะจากวิดีทัศน์นะคะกล่าวถึงการใช้ประโยชน์จากความแข็งของวัสดุในเรื่องใดบ้างนะคะก็เรื่องการเลือกใช้วัสดุปูพื้นอาคารนะคะเช่นกระเบื้องคอนกรีตหินไม้หรือว่าไม้ปาเก้นะคะซึ่งวัสดุเหล่านี้นะคะมีความทนทานต่อการขูดขีดนั่นเองนะคะหรือการทำความสะอาดด้วยเครื่องดูดฝุ่นนะคะที่มีขนแปรงและล้อนะคะซึ่งมีความแข็งน้อยกว่าพื้นอาคารนะคะเพื่อให้พื้นอาคารเนี่ยไม่เกิดรอยนั่นเองค่ะ นอกจากการใช้ประโยชน์นะคะ ที่ได้กล่าวในวิดีทัศน์แล้วนะคะ นักเรียนนะคะ ยังสามารถนำความรู้นะคะ เรื่องความแข็งของวัสดุนะคะ ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างนะคะเรามาดูกัน ตัวอย่างการใช้ประโยชน์ของวัสดุในชีวิตประจำวันนะคะ ที่อาศัยสมบัติความแข็งของวัสดุนะคะ ก็จะมี 1นะคะ ใช้มีดซึ่งทำจากเหล็กที่มีความแข็งมากกว่าไม้มาตัดไม้ 2 ใช้ทัพพีไม้มีความแข็งน้อยกว่ากระทะเหล็ก เพื่อป้องกันไม่ให้อะไรคะกระทะเหล็กเป็นรอยนั่นเองค่ะ ก็จบแล้วนะคะ คุณครูก็ฝากการบ้านนะคะ เรื่องใบงานนะคะ ไปทำต่อจากของคุณครูให้เสร็จนะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ ตัวอย่างนะคะ มีอยู่ประมาณ 4 ข้อนะคะ ให้เด็กๆทำลงไปในสมุดนะคะ และถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะคุณครูก็สอนจบแล้วนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย